แกไม่มีทางรอดจากเรื่องนี้ไปได้แน่ จะตายแล้วยังพูดมากอีก โอเค รีบจัดการศพเถอะ พอดีฉันจองร้านอาหารไว้น่ะ พวก นั่นหน้าต่างบ้านกูนะ มันแค่พลอย ฉัน นี่แกฆ่าเขาเหรอ แม่งเอ้ย หน้าต่างกู นี่พวก ทำไมไม่เข้าทางประตูวะ นี่นายฆ่าเขาทำไม กูต้องหมดตังค์เยอะแน่ๆ เลย แกได้บรรยายแผนการชั่วร้ายของแกหรือเปล่า ไม่ ใครก็ได้มาช่วยดูให้หน่อย ว่าฉันต้องเสียตังค่าหน้าต่างเท่าไหร่ แม่งเอ้ย แกเป็นมือใหม่เหรอ แกจะต้องบรรยายแผนการชั่วร้ายของแก เพื่อที่ฉันต้องกระโดดมาช่วยเขา นั่นเป็นสิ่งที่ตัวร้ายทำกันนะ นายเข้าใจไหม ใครก็ได้เรียกแฟรงค์หน่อย แฟรงค์เอ้ย มาซ่อมหน้าต่างนี่ที มันเสียตังค์แล้วเนี่ย แกจะต้องชดใช้ในสิ่งที่แก หน้าต่างบ้านกู ให้เสียงภาษาไทยโดยโรโบเอฟเอฟ